ค่ะสำหรับ All New Isuzu D-Max นะคะ เวลาสวมชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มเพื่อสุขภาพตัวนี้แล้วเนี่ยมีความสวยงามนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ กันน้ำกันฝุ่นนะคะ แถมยังช่วยทำให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะใช้ตัวของวัสดุเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียม มีลายหนังไม่มีกลิ่นนะคะ อยากจะเอาหน้าไปแนบให้ดูว่าแบบมันไม่มีกลิ่นจริงๆ แล้วก็ขนาดคนเป็นภูมิแพ้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้เลยเมื่อติดตั้งนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยมีความนิ่มนุ่มมากๆ คือราคาเนี้ยมาพร้อมกับตัวประกันให้อีกสองปีเต็มถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เดินได้ตะเข็บคู่ด้วยโชว์นิ้วได้ตัดเล็บแล้วนะคะ <laughs> นิ่มจริงๆนะคะ อันนี้ความหนาที่เพิ่มขึ้นมาคือ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมีคำถามสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย All New D-Max เนี่ยเอ่อเวลาคุณลูกค้านั่งค่ะเอ่อมันจะมีสเปซหรือว่าช่องว่างระหว่างศีรษะกับหลังคาส่วนใหญ่จะเหลือเยอะอยู่แล้ว การติดตั้งไม่ค่อมหลังเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยเวลาที่จะสวมชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาก็เลยสามารถทำได้สบายๆง่ายๆนะคะ โดยที่มักมักจะไม่ติดปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ให้ความกลมกลืนในห้องโดยสารชัดเจน คือกรอบพลาสติกสีนี้เนี่ยนะคะ มันจะกลมกลืนและเข้ากันอย่างลงตัวนะคะ กับตัวของเบาะรองนั่ง คราวนี้พอคุณลูกค้านั่งทางใกล้ทางไกลค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกและสัมผัสที่ทั้งนุ่ม แล้วก็นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศนะคะ ช่างฝีมือเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าคุมมิดนะคะ แยกชิ้นหัวหมอน พนักพิง แล้วก็เบาะนั่ง กระเป๋าลึกใหญ่นะคะ เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ยมีตัวรองด้วย เพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งของที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะไม่ถูกบาดโดยตรงกับหนังนะคะ เพราะว่าหนังนุ่มแล้วยังมีวัสดุรองหนังอย่างดี ส่วนเบาะหลังค่ะ บอกเลยว่านั่งแล้วนุ่มเช่นเดียวกัน ไม่ได้เฉพาะของคนที่นั่งคู่หน้าเท่านั้นนะคะ ที่จะได้สิทธิพิเศษนี้ เบาะหลังก็จะได้ทั้งความนุ่ม แถมเบาะที่แยกพับได้ค่ะ คุณลูกค้าตามดีไซน์นะคะ ด้วยความที่หน้าหลังตรงรุ่นรถเนี่ยดีไซน์มาแบบไหนเราตัดให้แบบนั้น ดังนั้นนะคะ ถ้าแอดมินของเราเนี่ยจะขอข้อมูลคุณลูกค้าเยอะนิดนึง รุ่นไหนสเปคไหนอยากได้ดีไซน์หนังสีอะไรได้สีอะไร อาจจะต้องรบกวนขอความร่วมมือนะคะ ขอข้อมูลจากคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าได้สินค้าที่ตรงตามที่ใจต้องการ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างลงตัวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยเอ่อน่ารักมากๆนะคะ ให้เราได้มีโอกาสมาบันทึกภาพ เพื่อที่จะส่งต่อนะคะ ให้เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คือ All New D-Max นะคะ ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นว่าชิ้นงานเบาะนั่งนุ่มๆเพื่อสุขภาพตัวนี้ นั่งสบายแล้วสวมใส่แล้วหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมีจินตนาการหรือมีไอเดียในการที่จะลองนึกภาพตาม แล้วก็ไปติดตั้งกับรถตัวเองได้ ซึ่งคันนี้ถือว่าใหม่มากๆนะคะ ข้างในของเนี่ยยังอ่ะข้างในรถเนี่ยสะอาดมากๆ นุ่มนิ่มแบบนี้เลยค่ะ ยังไงก็สนใจดีไซน์โซฟาหนานุ่มสอบถามมานะคะ เป็นชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับตรงรุ่นรถค่ะ